สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นตัว Toyota Fortuner ตัว Legender กันอีกแล้วนะครับผมเป็นตัว สองจุดแปด ขับ สอง นะฮะสำหรับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์นะครับผมขับใช้งานไปอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมราคานะฮะพิเศษสุดๆเลยจับต้องได้เลยนะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่เป็นแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวมดพารับชมภายนอกภายในกันได้เลยนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวรถกันก่อนเขาก็มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้นะครับหลังคาดำนะครับผมดำแก้ว black top หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector นะครับผมแล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light Sensor ด้านหน้า สอง จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานแบบ แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็ตัวโลโก้ Toyota Chromium ตรงกลางนะครับผม แล้วก็มีเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัว สองจุดแปด นะครับผมหล่อๆเลย ไฟด้านล่างแบบ แอล อี ดี นะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วก็ไฟเลี้ยว sequential ไล่ระดับให้เรียบร้อยแล้วไฟวิ่งนะครับ แล้วก็ ตัวดอกยางนะครับผมแน่นๆพร้อมใช้งานเป็นตัวยางมิชลินนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กลายออกศูนย์ออกโรงงานนะขอบ ยี่สิบ ลาย Legender เลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกข้างสีเดียวกับตัวหลังคานะครับผมเป็นสีดำเงาหล่อๆนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศากล้องมองด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันกันสาดติดออกศูนย์ออกโรงพยาบาลสี่บานเลยนะครับผมแล้วก็ตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดโครเมียมสี่บานนะครับผมแล้วก็มารองรับระบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะด้านภายในนะครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังสีดำตัดขีบสลับกับสีแดงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับผมเป็นปรับไฟฟ้าคู่เลยได้ถึงหกทิศทางหกระดับนะฮะพลาสติกกาบบันไดยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับสำหรับตัวเจ้าของเก่ากุญแจออกป้ายแดงสองดอกนะครบๆพร้อมๆเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับผมพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ Parking Sensor Mode นะครับผมเป็นตัวอ่า เซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็เปิดปุ่มเปิดปิดฝาท้ายภายในห้องโดยสารนะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมด้านล่างหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดงด้านบนคาดลายไม้มาให้เรียบร้อยนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ ตัวระบบ Cruise Control มีให้เรียบร้อยนะครับระบบเตือนออกนอกเลนนะครับผมแล้วก็ตัวระบบเตือนก่อนเตือนก่อนการชนมีให้เรียบร้อยแล้วระบบ Paddle Shift มีให้เรียบร้อยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับผมเมื่อต้นคลิปพูดผิดไปนิดนึงนะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผม ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมอาจจะมีลอกล่อนนะครับเล็กน้อยนะตามการใช้งานเดี๋ยวจัดการปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าจอนะทัชสกรีนขนาดใหญ่ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแอร์ระบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ตัวรองรับ Wireless Charger การชาร์จไร้สายให้เรียบร้อยแล้ว ระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะคันนี้ สองจุดแปด นะครับขับ สอง ได้มาถึง สาม โหมดด้วยกัน Drive Mode นะฮะ Eco Mode Normal Mode และ Sport Mode ตัวช่วยในการกันลื่นไถลมีให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว สองจุดแปด เขาจะได้เป็นตัวชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฉพาะตัว สองจุดแปด นะครับผมอ่ะ เบาะห้องโดยสารก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวโมจะพามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมก็คือถือว่าเบาะยังไม่ช้ำเลยนะครับผมใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับผมเพดานสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง control แรงลมแอร์จากด้านหลังได้เลยนะฮะ power outlet นะครับสองรูสองหัวนะฮะเป็นหัว ยู เอส บี Type A แล้วก็ตัวหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับตัวดิสเบรกนะครับผมสี่ล้อนะครับผมดอกยางแน่นๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยว Sequential ไล่ระดับให้เรียบร้อยนะฮะสปอยเลอร์ออกศูนย์ออกโรงงานสีดำเงาๆหล่อๆแบบนี้มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเบรกดวงที่สามนะฮะแล้วก็เสาอากาศคีบฉลามนะครับมีให้เรียบร้อยกล้องหลังติดออกศูนย์ออกโรงงานแบบ built-in ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับตัวโลโก้สัญลักษณ์ สองจุดแปด นะครับผมตัว Legender นะครับไฟเลี้ยวนะครับผมแบบวิ่งแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมดพารับชมนะครับสำหรับรอยเม็ดอาร์คนะครับเรียงสวยๆชัดเจนแบบนี้สติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะครับผมแล้วก็ตัวหัวน็อตนะฮะไม่เคยมีรอยแกะรอยขันรอยถลอกใดทั้งสิ้นเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเดิมๆชัดเจนแบบนี้นะครับผมเบาะแถวที่สามนะครับก็สามารถพับลงมาแบบนี้บรรจุผู้โดยสารได้นะครับผมได้ขนาดไม่เกินเจ็ดที่นั่งนั่นเองหรือว่าท่านใดที่ไว้บรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมท่านสามารถพับเก็บขึ้นไปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาหรือตามหาอยู่นะครับผมเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner Legender นะฮะคันนี้สเปค สองจุดแปด นะ สอง ดับเบิลยู ดี ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบ จดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะราคานะครับค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจดูนะครับผมเป็นอ่า พี พี วี ยอดฮิตติดตลาดเจ้าตลาดคันนี้นะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเป็นเคส by เคสได้เลยถ้าสนใจรถจริงๆลองมาดูรถตัวจริงก่อนนะผมลองทดลองขับก่อนหรือว่านัดวันมาดูนัดวันมาจองกันได้เลยหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับทักมาปรึกษาสอบถามเอกสารหรือว่ารายละเอียดเอกสารอาชีพเพิ่มเติมนะครับ ลองติดต่อโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับ ยังไงมดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับผมช่วงนี้ Legender เข้ามารัวๆเลยนะครับ ลองติดตามมดไว้กันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ